ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ นายธรรมทัศน์ ฤกษ์ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง ว่าที่ร้อยตรี วิชิต สุขประวิทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร้านตัดผม นางสาวจันทราพัฒน์ แสวงนาม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านธรรมเจริญ รายงานการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ นางสาวจุฑามาศ ดวงสมุทร ตำแหน่งครู ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวจุฑามาศ ดวงสมุทร เกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2521 อายุ 44 ปี ที่อยู่ 83 หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านควน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสวนศรีวิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสวนศรีวิทยา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 8 ธันวาคม 2558 โรงเรียนบ้านเนินทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเนินทอง จังหวัดชุมพร หน้าที่ด้านการสอน 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ชุมนุม 2. จำนวนชั่วโมงที่ทำการสอน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 2. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 3. ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ 4. ปฏิบัติหน้าที่ครูดูแลห้องสมุด 5. ปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ 6. ปฏิบัติหน้าที่กรรมการบริหารพัสดุ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรอรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ของนางสาวจุฑามาศดวงสมุทร ด้านที่ 1 วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 1 การมีวินัย การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เป็นผู้ที่มีความตรงต่อเวลา มาปฏิบัติหน้าที่ราชการตรงตามเวลาและเต็มเวลา อีกทั้งอุทิศเวลานอกราชการให้แก่นักเรียน โรงเรียน ชุมชน และกิจกรรมของสถานศึกษา 1.2 การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ ข้าพเจ้ามีความยึดมั่นและตระหนักในหน้าที่ราชการ และปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ในการยึดมั่นในด้านคุณธรรม จริยธรรม โดยการนำเอาหลักธรรมและคุณธรรม 8 ประการ มาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน 1.3 การตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามหน้าที่ตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตามระเบียบปฏิบัติทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่เข้าสอนอย่างเต็มเวลาทุกครั้ง ไม่เคยละทิ้งชั้นเรียน หรือละทิ้งหน้าที่การสอน ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับงานทางราชการ ในการทำกิจกรรมทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ 1.4 ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อรักษาประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ซับซ้อน โดยปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความวิริยะอุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริตเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและเพื่อนร่วมงาน 1.5 การรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีความรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอยู่เสมอ โดยข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการปฏิบัติราชการ และกิจกรรมของทางโรงเรียนตลอด จนองค์กรภายนอกที่เข้ามามีบทบาทกับสถานศึกษา 2.1 ความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ซึ่งข้าพเจ้าได้แสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการสอนและจัดกิจกรรมต่างๆ 2.2 การยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ข้าพเจ้ารู้จักปฏิบัติตนเป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด โดยข้าพเจ้าเป็นผู้นับถือและปฏิบัติตนตามหลักของศาสนาพุทธ ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนอย่างเคร่งครัด โดยยึดมั่นในศีลห้า และเป็นผู้ประพฤติดี เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน 2.3 การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง มีความเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย โดยข้าพเจ้าได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวให้เป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อตรงและซื่อสัตย์ รู้จักเสียสละ และมีความยุติธรรม กระทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง 4. การยึดมั่นในการปกครอง ระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการใช้สิทธิและหน้าที่ตามระบบประชาธิปไตย โดยการไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งต่างๆ ที่เรามีสิทธิในการเลือกตั้งทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกองค์กรบริหารส่วนตำบล ผู้ใหญ่บ้าน การเลือกตั้งครู หรือตัวแทนครู ในการเข้าไปทำหน้าที่แทนตัวข้าพเจ้าในองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ 2.5 การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยการเข้าร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาประจำปีของชุมชน กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ และวันอื่นๆ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 3.1 ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3.2 ข้าพเจ้าละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด 3.3 ข้าพเจ้าใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง 3.4 ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ 3.5 ข้าพเจ้าประหยัดมัธยัสถ์อดออม 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ 4.1 ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ 4.2 ข้าพเจ้าศึกษา ค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ 4.3 ข้าพเจ้ามีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ 4.4 ข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ 4.5 ข้าพเจ้าเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชนและสังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 5.1 ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน 5.2 ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน 5.3 ข้าพเจ้าศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ 5.4 ข้าพเจ้าประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน พฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 5.5 ข้าพเจ้ามีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ 1. การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 1.1 ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ 1.2 ข้าพเจ้ามีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้โดยมีคุณภาพ 1.3 ข้าพเจ้ามีความสามารถในการเลือกออกแบบการผลิต จัดหาการนำไปใช้ การประเมินผล และการพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ 1.4 ข้าพเจ้าจัดทำแฟ้มสะสมผลงานในด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน ด้านตนเอง 2. การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาวิชา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ 2.1 ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น 2.2 ข้าพเจ้าประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน 2.3 ข้าพเจ้าให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพอย่างถูกต้องและเหมาะสม ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงานสายการสอน 1. ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พบว่าการเปรียบเทียบผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น ผลจากการทุ่มเทอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง อันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับเครือข่ายท่าแซะ 1 รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2563 เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ผู้ขอรับการประเมินขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อนักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ